เอาล่ะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ก็ไปเคลิบเกมใหม c ครับนั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทําได้ในไหม c ครับนั่นเองนะครับผมโอเคผมก็คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทาตามหน้าปกคลิปกันนะครับก็สาหรับหน้าปกแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นเหมือนแบบอ่าเรามีพลังจิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมยกวัวได้นะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาลองทากันดีกว่านะครับอย่างแรกเราก็จะเอาคอมมานด์บล็อกมาก่อนนะครับผมกีฟคอมมานด์บล็อกมานะครับจังหวะนี้อ่าวางไว้ตรงนี้เลยแล้น่คคสัังะรบผมก็็จะเปนคําสั่งนี้เลย Excu นะครับผ รันทีพีอ่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าทป์คาวนะครับก็คือแบบจาะจงว่าเป็นวัวเลยนะตรงนี้ก็เป็น6โอเคน่าจะได้แล้วนะครับทีนี้ก็ปรับตรงนี้เป็นอ่ารีพีทนะครับผมมาทีนี้เดี๋ยวเอาเป็นคันโยกมาแบบว่าเปิดใช้งานแล้วกันนะครับแปะไปแบบนี้ครับผมทีนี้เนี่ยถ้าเราโยกปุ๊บเนี่ยเราจะมีแบบว่าพลังจิตในการยกวัวได้นั้นเองนะครับมาสามสองหนึ่งโยกไปแล้วรับฟื้นไหนดูดิหวัวมาโคตรเยอะครับหวัว,ว,วแตกสลายเลยครับผมม๊บนึงนะขอยหยุดก่อนขอยหยุดก่อน ปึ๊บโอ้อุ้ยอุ้ยวัวตัวแตกแป๊บนึงเอาละฮะจังหวะนี้ผมมีแบบพลังพิเศษในการยกวัวแล้วนะครับดูดิฟื้อยกไปครับผมอ่าแล้วแบบถ้าอยากจะพอก็ถ้าผมจะโยกปิดวัวก,ก็ตายเลยนี่หว่าเนี่ยโยกปึ๊บเนี่ยวัววัวตัวแตกเลยครับโอ้ไม่นะวัวโอ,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 โอ้โหเศษเต็มเลยแป๊บนึงเก็บมาก่อนเอาใหม่ได้เดี๋ยวปรับตรงนี้เป็นสักสามดิมันก็จะลอยอยู่นิดเดียวนะผมว่าโยกใหม่ครับฟุ๊บมายัง เฮ้ยแถวนี้ไม่มีวัวว่ะเอาใหม่เสกวัวเพิ่มมาสักประมาณนี้แล้วกันครับเจ้าวันนี้ยกไปครับนี้แล้วเราก็จะมีพลังในการยกเจ้าวัวนะครับดูดูหน้าตาแบบเอออย่าทำผมเลยอะไรเงี้ยนะครับผมน่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ยเองอ,ะอ่ะอ่าลงไปเพื่อุอ้ยตัวแตกแน่เลยคือตายโหดูไอเทมมันเด้งเดียวน่ากลัวนะครับเนี่ยพลังนี้เนี่ย,ยต่อไปผมลองเป็นแบบวลเลเจอร์ไหมเออผมหมันไส้พวกลุงว่ะวลเลเจอร์ ager, จัดไปครับเจ้าวันนี้ เอาละโยกไปดิครับนี่รวมพลังลุงมาครับผมจังหวะนี้ตายซะลุงเอยลงไปเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะซาหรอครับซาหรอครับนี่ลองไปสักรอบครับฟื้บโอ้โหถ่ายครับถ่ายพื้นมาเลยนี่ลากไปครับลากถ่ายพื้นลงน้ำนะครับโอ้โ,อโหโหดร้ายจะจัดนะครับผมอ่ะขึ้นไปบนฟ้าด้วยมาแล้วก็ลงมาแบบนี้ฟืบโอ้โหตัวแตกครับผมอ่ะเข้าไปในต้นไม้ด้วยไหมทำไมมันจะโหดขนาดนี้เนี่ยก็แบบลุงมันอยู่มานานเกินนะครับตั้งแบบเจ็ดปีอะไรเงี้ยอยู่อะไรขนาดนั้นอุ้ยตายหมดเลยครับต่อไปเป็นอ่ะไอรอนกเลมไหมไอรอนกเลมโอเคไหนลองได้ ผม,มากี่ตัวเนี่ยประมาณสอสมตัวมานี้นะครับผมไหนลองดูดิเราจะฆ่ามันได้ยังไงฮะเอาลงพื้นระปุ๊บลงไปครับตายหรือเปล่าตายหรือเปล่าหรือย,ยัดบ้านดีว่านี่อัดพื้นกำแพงไปครับเออตายไอ้หนูตายเนี่ยผมเริ่มตัวเล่าแล้วนะครับจังหวะนี้เอ้แต่มันอึดมากเลยวะผู้ชมโอ้โหไม่ยอมตายทีอะ แต่สุดท้ายก็เรียบร้อยครับผมนี่ตายหมดเลยนะครับได้เสร็จเหล็กมาเต็มเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปก็เลยดีกว่านะครับผมอ่าผมทุบอันนี้ออกกันดีกว่ามาโอเค,คผมสาหรับน้าปกต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบว่าฟอกเนี่ยหรือว่าแบบหมาจิ้งจอกเนี่ยมันกระโดดได้สูงแค่ไหนนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเทสกันดีกว่านะเดี๋ยวผมใช้เป็นอคอนกรีตนี้ละกันนะครับผมเริ่มจากระดับแรกเอาเป็นอ่าผมสร้างตรงไหนเดียวเนี่ยตรงนี้ก็ได้นะระดับแรกอ่าคือหนึ่งบล็อกละกันนะครับผมมา ระดับต่อไปก็จะเป็นอ่าสองบล็อกนะครับอ่าต่อไปก็จะเป็น3บล็อกขึ้นมาฟืบ3สามบล็อกตรงนี้โอเคน่าจะได้อยู่นะลองสบล็อกด้วยไหมสี่บล็อกอ่าเอาเป็นตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเทสทีละระดับเลยนะครับผมเอาฟอกมาแล้วก็เอาไก่มาครับไก่นี่ก็เป็นอ่าตัวล่อชั้นดีเลยนะครับผมมาเริ่มจากวางฟอกไปก่อนครับประมาณ3 4ตัวละกันเอามวางไก่ไปจังหวะนี้เอาแล้วพุ่งมาแล้วโอ้โหพุ่งกระโจนใส่แบบไม่ยั้งเลยนะครับโอ้ตัวแตกเลยว่ะมาต่อไปครับผมสองบล็อกนะครับ 2บล็อกยังได้หรือเปล่านี่โอ้โหกระโจนใส่แบบไม่ยั้งอีกแล้วนะครับโอ้โหตัวแตกเลยนะต่อไปเป็น3บล็อกครับผมยังได้อยู่หรือเปล่านะเฮ้ยได้อยู่ะโอ้โหกระโจนใส่กันอีกแล้วครับผมอ่าแล้วถ้าเป็น4บล็อกอ่ะจัดไป4บล็อกได้หรือเปล่าเฮ้ยสี่บล็อกยังได้อยู่ครับโอ้โหต่อไปต้องเป็น5บล็อกแล้วแหละต่อไปโอเคเป็น5้าบล็อกนะครับมาวางไก่ไปครับผมได้หรือเปล่านะฮะอ่าโอเคตอนนี้มันคือมันไม่เห็นแล้วนะครับผมสำหรับ5บล็อกเนี่ยผมจะทำการตบมันลงไปครับจังหวะนี้ไหนดูดีเป็นไง กระโดดใส่อออืื้หสุดยอดครับผมเป็นนักล่าแบบขั้นสุดยอดจริงนะครับผมสรุปก็คือสูงสุดได้อสี่บล็อกนะครับโอเคเอาแล้วผมอย่างต่อไปก็จะเป็นการทดสอบ IQ ของเจ้าพิกลินนะครับผมว่าแบบมันฉลาดมากแค่ไหนนะครับมาอย่างแรกเลยเราก็จะไปที่นเนเธอร์กันนะฮะโอเคครับผมไปเนเธอร์ดีกว่าฮะแล้วเราก็จะต้องหาพื้นที่แบบว่าจำเจนะครับผมนี่ไงเอาตรงนี้แหละแบบว่าเป็นพื้นที่ที่แบบว่าตกไปก็โดนลาวาน,นะครับผมก็จะเซตบล็อกต,ตรงนี้เป็นอ่าสโตนแล้วกันง่ายดีอ่าสโตนไปครับผมไม่ไดีผมใช้เป็นหญ้านี้ดีกว่ามันจะได้เข้าบบบบบรรรรยาาากกกกศนะะะคคคัััโออออเเเผผมมมื่มกกี้้ทลไ็ฟิส มานะครับคือแบบทุบแล้วมันถล,มลยย่มอะไรเงี้ยนะครับผมก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบว่าเพกลีนจะยืนใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอ่าเดี๋ยวผมลงมาแป๊บหนึ่งผมจะเซฟสโตนไว้ตรงนี้นะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยผมจะวางเป็นไอ๊เนี่ยไอ้ดริปลิฟต์นี้นะครับผมอ่าผมก็จะวางขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะโอเคเ,อเดี๋ยวเดี๋ยวมันเลยมาดีกว่าต้องอันนี้ด้วยนะฮะเฟือบแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมวางขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับมาโคไปครับผมจังหวะนี้อ่าโอเคได้ละเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยนนนะะอััครบแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นอ่ิดทับผมแล้้วก็ซายนั่นเองนะครับตรงนี้จะเป็นนเทีย ทีสามอันนะครับผมแล้วก็ทรายและก็แผ่นเหยียบนะครับโอเคฟึบอะตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าจุดหมายปลายทางนะครับผมแบบว่าเราจะมาดูดีกว่านะครับว่าแบบถ้ามันเจอทองตรงนี้เนี่ยมันจะเลือกทางไหนนะครับผมอะโอเคจจงหวันนี้ผมวางไปครับเจงหวะนี้แล้วก็ถือล่อมาดิไหนดูดิเดินมาหรือเปล่าเดินมาหรือเปล่าเฮ้ยมันยังนิ่งเหรอผู้ชมใหไมันนิ่งวะนิ่งจัดเลยอ่ะแล้วผมโยนไปอะฟึบมาปะฮะเอาเจ้าโอ้โหเฮ้ยมันวิ่งแบบไม่ตายด้วยเอ้ยโหดเกินเอ็งทำได้ไงอะเพื่อนโอ้โห เอาใหม่นะแต่เมื่อกี้แบบวิ่งมารวดเดียวเลยนะครับแบบไม่กลัวอะไรทั้งนั้นน่ะเฮ้ยมันจะสุดเกินไปแล้วอะ่ะมันจะสุดเกินไปแล้วไอ้ตัวนี้เอาใหม่นะวางไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็รายแผ่นเหยียบนะครับโอเคมาขอลองใหม่นะาจ้วันนี้โยนทองไปครับปึ๊บเอาละไหนดูดิโอ้โหเฮ้ยมันวิ่งแบบว่ามันรอดจริงๆด้วยฮะมันโหดจริงๆวะ่ะคุณผู้ชมเอ้ยเดี๋ยนะจู่ๆก็เดินมาอะไรวะเนี้ยเอา้าจู่ๆก็เดินตกลงไปตายอะไรวะผมไม่เข้าใจเฮ้ยแต่มันไม่ตายด้วยวะ่ะเอาใหม่นะฮะขออีกสักรอบนงน,บน,นึ่ยยผมจะนทองไว้ตรงนี้้แลววกัน็างงตรรคบะ ไปทางไหนครับเอ้าแล้วทีนี้ก็ทนนีนี้คือเดินตกไปเลยนลยครับผมอะไรวะน,นี่ผม <laughs> ว่าไอคิวของมันเนี่ยอยู่ประมาณแู่นนะครับผม <laughs> ได้อยู่ประมาณสูตรนั่นแหละนะฮะตามที่น้าปกคลิปมันบอกเลยนะครับผมโอเคผมสำหรับน้าปกคลิปอย่างต่อไปนะครับเราจะมาเทสดูนะครับผมว่าแบบอ่าถ้าเลสตสโตนเนี่ยมันโดนบอร์ดเดอร์แบบทับไว้เนี่ยไฟมันจะส่งไปถึงหรือเปล่านะครับผมมาที่นี้เรามาลองสร้างตรงนี้เลยนะครับผมโอบอร์ดเดอร์นะครับเซนเตอร์เอาเป็นตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมทีนี้ก็เดี๋ยวผมวางก่อนแล้วกันวางคันโยกแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเทสนะครับว่ามันไปไกลได้แค่ไหนนะฮะโยกไว้ได้ฟืบมาถึงประมาณตรงนี้อ่ะอ่าตรงนี้ก็ได้นะครับผมมาแล เซนโว่บอร์เดอร์นะครับเอาเป็นเท่าไหร่ดียวยี่สิบไหมปึ๊บยี่สิบไปครับเอ้ยเอาเป็นสิบแปดได้ไหมประมาณนี้เอ้ยไม่ดีสิบห้าดีกว่าโอเคผมอยากจะสับประมาณนี้นะครับผมทีนี้เนี่ยเราจะมาลองเทสดูว่าผมว่าถ้ามันโดนอ่ะโบว์บอร์เดอร์ทับไว้แบบนี้เนี่ยไฟมันจะส่งไปถึงหรือเปล่านะผมสามสองหนึ่งโยกไปเลยครับปึ๊บเฮ้ยจุดติดป่ะคุณผู้ชมจุดติดแบบว่าไม่มีอะไรขวางกั้นเลยนะจะังหวะนี้ตุ้มระเบิดไปครับผมเอาล่ะก็ถือว่าแบบโบว์บอร์เดอร์เนี่ยไม แล้วก็มีน้ํากับลาวานะครับมาเราจะมาลองสร้างดูนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมสร้างไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมมาตรงนี้จะเป็นอ่าบล็อกเอ้ยเดี๋ยวนะผมวางแมกมาแล้วมันกลายเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นพอลีซอร์แพคนะครับผมเอาเป็นว่าช่างมันนะครับตรงนี้คือแมกมาบล็อกนะแล้วก็อ่าตรงนี้ผมจะวางเป็นถังสโนนะครับผมตรงนี้ผมก็จะวางเป็นน้ําแล้วกันวางน้ําแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ผมจะวางเป็นลาวานะครับผมให้มันไหลเอ้ยได้ได้ไไม่ใช่ตรงนี้ให้ลาวามันไหลลงตรงนี้นะครับมาทีนี้เรามาลองดูกกวว่่าาาารับบผผมมถ้ยยยืนนนะะหงงงงลเจป็ไ เดี๋ยวเราเป็นเคลียร์ทีไปก่อนแล้วกันเข้ามาอยู่ระหว่างกลางไว้ผมจังหวะนี้อ่าเหมือนแบบว่าร่างกายมันเริ่มเหน็บหนาวขึ้นมานะครับผมแต่มันแปลกตรงที่ว่าร่างกายมันเริ่มหนาวใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่าฮะข้างๆเราเนี่ยเราแช่เราวารอยู่นะครับผมมันหนาวด้วยอย่างนั้นเหรออุ้ยเดือยตัวสัตว์แล้วอะเดี๋ยวเรลองเป็นอ่ะโซยเวลดูเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ตรงนี้วางไปก่อนเฮ้ยอ๋อคือถ้าเราแช่เราวารแล้วมาโดนเนี่ยคือมันไอ้นี่เลยใช่ป่ะเอาใหม่นะยืนตรงนี้ครับผมอ่ะยืนไปจังหวะนี้โอยเจ็บออ่่่่ะะะนนนึงแแชชหหิิมมกาไปโดู้วเ แปลกมากเลยอะ่ะเอาเพราะว่าเราจะลองตายดูนะครับผมจังหวะนี้อ่ะปื๊บอ,อยู่ประมาณนี้นะครับจังหวะนี้อ่ะเราจะลองดูแบบมันจะตายแล้วมันขึ้นว่าอะไรนะครับผมอ่าอันนี้ทรายทูสวีมีลาวาเหรอเอาใหม่ผมจะทำให้ตัวเองหนาวก่อนนะครับผมปื๊บโอเคหัวใจเป็นบอ่อน้ำแข็งแล้วนะครับจังหวะนี้ผมก็จะโดนลาวาไปด้วยครับผมไหนโดนลาวาดูดิฟื้อเป็นไงฮะเอ๊ะมันก็ยังแบบทรายทูสวีมีลาวาอยู่ดีนะครับเอาเป็นว่าเอ่ามันเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการตายนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะผมเพิ่งนึกได้อีกอย่างนนนนนนึงะะะครรรรรรัับบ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 บผมมมมกกก็แแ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 วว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 ่่่่่่าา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 าตตอออออเเเเเเียยยยย้้้้พพใใลลลลลชถไปฮ ตายแบบยังไงนะครับผมจะวันนี้อ่ะลอง,งยี่ตรงนี้แล้วกันนะครับไหนดูดิอ่ะหนาวไปด้วยนะครับผมหนาวไปด้วยโดนแมกมาไปด้วยไหนดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับจ้าวันนี้เออเดินได้ไหลมาแล้วเพยว่าจริงๆทําให้เป็นน้านิ่งๆเด้อเหมือนจะไม่ได้ฮนะคุณผู้ชมสุดท้ายก็ต้องให้มันอยุ่ตรงนี้แหละฮะผมจะพยายามอยู่กึ่งกลางไว้ให้ได้นะครับผมโอเคตอนนี้หนาวแล้วครับจ้าวันนี้อ่ะอยู่กึ่งกลางนะครับอยู่กึกลาง ใดีดูดีได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าเออฟืบฟืบเ,เอาล่ะได้อยู่ได้อยู่ไหนดูนี่มาตายยังไงอะอะไรอะไปคิลเลอร์ดิสคอเวอร์เดอะฟลอรวัลา,วานะครับผมอะไรเวะเนี่ยโอเคผมอันนี้อย่างสุดท้ายแล้วนะผมจะอยู่กึ่งกลางระหว่างหิมะกับน้ำนะครับผม เอาล้ฮะมาเราจะมาดูว่าเราจะตายเพราะอะไรนะครับหนาวอยู่กลางน้ํานะครับผมปึ๊บอ่ะโอเคอันนี้ก็คือหนาวตายนะครับผมมาก็น่าจะมีตายประมาณนี้แหละนะครับผมเอาล้ครับสำหรับนับปกอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบว่าคือมันก็จะเป็นแบบว่าสูตรการสร้างอ่าไอรอนกเลมนะครับผมก็คือใช้บล็อกเหล็กกับอ่าพัมกินใช่ไหมเดี๋ยวผมลองวางดูแล้วกันนะครับก็จะวางเป็นแบบว่าสบล็อกแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็วางแบบนี้ไปอ่าเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ผลเหรอทาไมวะทําไมไม่ได้ผลนะ ปึ๊บอ้าโอเคด้แล้วผมจหวนันนี้อ่ะก็นี่ครับผมอย่างที่บอกก็คือมันเป็นสูตรคารับอ,รอนกลลมใช่ไหมแบบเนี้ยปึ๊บอ่าแต่ว่าผมถ้าเราลองวางแบบในนับนะปกคลิปล้ฮะก็คือวางแบบว่า1 2 3 4แบบนี้นะครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราจะดันตรงนี้เข้ามานะครับอ่ะมันจะได้หรือเปล่านะครับผมเรามาลองดูกันดีกว่านะจหวันนี้วางพิสตันไปนะครับแล้วก็อ่าอ่าโยงมาตรงนี้ละกันครับผมมาเราจะลองดูนะครับผม3 2 1โยกไปครับจหวะนี้ ไม่ได้ผลว่าคุณผู้ชมเออไม่ได้ผลฮะเอานี่มีการเดินมาดูผลงานด้วยนะครับอะไรวะเนี่ยเดินผ่านเฉยนะครับผมอ่างั้นอย่างต่อไปลองเป็นแบบต่อไปลองวางเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับแล้วแบบเราจะดันหัวนะครับผมอ่าไหนดูดิมันจะได้เปล่าวางดันมาทางนี้นะครับผมมาลองดูเลยละกันนะครับผมสามสองหนึ่งโยกไปเอ้ยดันแล้วแบบมันหลุดเลยดหว่านะครับผมไม่ได้วปล่าคุณผู้ชมก็คือแบบว่ามันน่าจะต้องวางสี่บล็อกนี้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยวางเนี่ยเออถึงจะได้นะครับอเครับผมและอย่างสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลอง โอเคครับ okay, ผมคลิปนี้ก็มีชื่อว่า Realistic Glass นะครับหรือแบบว่าหญ้าแบบสมจริงนั่นเองนะครับผม่ะเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับจหวันนี้เล่นมาแล้วผมมา จากวันนี้อ่าบนมิวคนระับปลูกไปโอ้โหหญ้าแบบว่าดูแบบฟูอะ่ะจะพูดยังไงเดียะ <laughs> มันเป็นแบบนี้นครับมันโอ้โหดูเวลาเดินครับดูเวลาเดินชือ้อเฮ้ยดันขึ้นมาครับหญ้าคือแบบเป็นหญ้าแหละนะครับมันดูนุ่มฟูไงไม่รู้นะดูดิเห็นว่ามันรู้สึกแบบนุ่มฟูไงไม่รู้อนะทาไมคราบมีแบบนี้จริงๆนะคุณผู้ชมผมบอกเลยเฟรมเรตตกก่อนอย่างแรกเลยครับแหลกแน่ๆอะ่ะเออแต่แบบโอ้โหดูดิเวลาเดินเห็นว่ามันฟื้นแบบสมจริงอยู่เหมือนกันนะที่เขาทำอะ่ะถือว่าใช้ได้เลยฮะเนี่ยดูดิงานเรนเดนออ ครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและก็สำหรับเครดิตคลิปนะครับผมก็อ่าลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะผมสามารถกดไปดูได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ